สวัสดีค่ะ ไลล่ากลับมาแล้วนะ กับ Laila Talk Podcast ค่ะ เรียกได้ว่าห่างหายกันไป สอง สัปดาห์ด้วยกันนะ เนื่องจากช่วงนั้นนะคะ นักเรียนเริ่มกลับมาทยอยเรียนกันแล้วนะคะ รวมถึงสถาบัน Laila Model Academy เนี่ยก็เปิดรับสมัครอย่างเป็นทางการแล้วด้วยนะ เลยค่อนข้างหาเวลามาจัด Podcast ยากนิดนึง แต่ยังไงไลล่าก็จะพยายามทำ Podcast ที่มีสาระดีๆ พร้อมทั้งเคล็ดลับต่างๆ ออกมาให้ทุกคนฟังกันอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่าเพิ่งหนีไลล่าไปไหนนะ ไลล่ากลับมาแล้วจริงๆค่ะ เอาล่ะ วันศุกร์แบบนี้นะคะ ทุกคนเตรียมพร้อมที่จะใช้วันหยุดพักผ่อนหรือว่าเรียนรู้หรือว่าฝึกทักษะอะไรกันเพิ่มเติมอยู่บ้างนะ ช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยล่ะค่ะ ที่เราได้อยู่กับตัวเราเองอย่างจริงจังนะ จะได้ค่อยๆคิด ค่อยๆทบทวน แล้วก็ไล่เคลียร์สิ่งต่างๆให้ออกไป โดยเฉพาะมุมมองความคิดต่างๆ ที่เป็นด้านลบเนี่ย ต้องรีบขจัดให้หมดไปโดยเร็วนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไลล่ามองว่ามันไม่ได้ทำหรือว่าช่วยประโยชน์อะไรให้กับเราได้เลยนะ คิดลบใจก็ไม่สบายนะคะ ใจก็ไม่เป็นสุข มีแต่จะทุกข์ใจซะมากกว่านะคะแต่จะดีไหมเนี่ยถ้าหากเรากลับกลายมาเป็นคนที่มีมุมมองในเชิงบวกมากขึ้นนะคะ เชื่อไหมว่าการมีมุมมองเชิงบวกนะคะ สิ่งนี้เปรียบเสมือนพลังวิเศษเลยล่ะ ที่เลลาบอกว่าพลังวิเศษเนี่ยนะ ก็เพราะว่าเนื่องจากมันทำให้เราใจสบายไม่เครียดไม่กดดันนะคะ ไม่กังวลจนเกินไปเนี่ยเราก็จะสามารถ create งานต่างๆได้อย่างสร้างสรรค์นะคะ ทำอะไรก็ราบรื่นไปหมดเลยละค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มหาวิธีการที่จะทำให้เราหลุดออกจากวงโคจรความคิดลบๆนะคะ เริ่มที่ข้อหนึ่งเลยนะ ปล่อยวางค่ะ ค่อยๆทำใจให้สบายนะคะ ลดความเครียดลง เพราะว่าเราอะเครียดไปตอนนี้ปัญหาที่เราเจออยู่หรือว่าเผชิญอยู่นะคะ ก็ยังแก้ไขไม่ได้ทันทีนะ เพราะฉะนั้นตัดทิ้งไปก่อนเลยนะคะ ความเครียดส่วนข้อที่สองค่ะ สรรหาสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองอย่างเช่น สรรหาความรู้ต่างๆ เสริมสมองกันหน่อยนะ สิ่งนี้ไลล่าเรียกว่าวิตามินบำรุงสมองนะคะ ข้อดีของเจ้าวิตามินอันเนี้ยนะ สามารถบริโภคเกินโดสได้นะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ ดีซะอีกค่ะ จะได้เพิ่มรอยหยักให้กับสมองของเราด้วยนะคะ ส่วนข้อที่สามค่ะตั้งเป้าหมายเลยนะคะ ว่าจะทำอะไรให้สำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ เราเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนก็ได้ ทำเรื่องง่ายๆก่อนก็ได้ค่ะ ยิ่งเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำไม่ถนัดเนี่ยยิ่งดีเลยนะ เพราะว่าเท่ากับเรากำลังท้าทายความสามารถของตัวเราเองอยู่นะคะ ทุกวันนี้นะคะ การใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ ของบางคนเนี่ยอาจจะจำเจดูน่าเบื่อ เราต้องตัดวงโคจรการวนลูปในแต่ละวันที่จำเจเหมือนๆกันทุกๆวันนะคะโดยหาความท้าทายใส่ไปในตัวเราเนี่ย เอาเป็นว่าทุกคนลองไปหาสิ่งแปลกใหม่ให้ตัวคุณเองดูนะคะ ถ้าให้ไลล่ายกตัวอย่างความท้าทายในแต่ละวันของไลล่านะคะ เรียกได้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลยนะ มันก็แล้วแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเราสนใจอะไรนะคะ ก็เอาตัวเราเนี่ยเข้าไปอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ แต่ไลล่าก็จะทำให้เสร็จไปทีละเรื่องนะ เรียบร้อยไปเป็นอย่างๆนะคะ เหมือนเรากำลังสะสมสิ่งแปลกใหม่ สิ่งท้าทายของเรานี่เองแหละ เก็บไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับตัวไลล่าเองนะ ไลล่าว่ามันก็สนุกดีนะ ทำให้เรารู้เลยนะว่า โอ้โห เราทำได้จริงเหรอเนี่ย อัศจรรย์จริงๆเลยนะคะ ฟังดูเวอร์เนอะ ก็เพราะว่าไม่เคยทำมาก่อนใช่ไหม เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันท้าทาย มันเจ๋งจริงๆเลยนะ แต่พอตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราตั้งใจศึกษามันอย่างจริงจังนะคะ เราก็กลับทำได้เฉยเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ความอัศจรรย์ที่ไลล่าอยากให้ทุกคนลองไปสัมผัสนะคะ ไลล่าเชื่อเสมอเลยนะคะว่าไม่มีสิ่งใดที่ยากเกินไป มันก็อยู่ที่ว่าเราพร้อมที่จะเริ่มเรียนรู้สิ่งสิ่งนั้นเมื่อไหร่นะคะ หากเราไม่เริ่มก็เท่ากับว่าเราทิ้งวันเวลาผ่านไปเฉยๆนะ พอเราย้อนกลับมามองดูอีกทีนะคะ น่าจะทำตั้งนานแล้วล่ะ อ๋อ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะเคยเจอกับตัวเองนะคะ อย่าให้ตัวเราต้องกลับมานั่งเสียดายวันเวลาที่ผ่านไปโดยที่เราก็มีสิ่งที่ค้างคาอยู่นะคะ ค่อยๆเริ่ม ค่อยๆเปลี่ยนตัวคุณเองให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ในทุกๆวันนี้พูดกับตัวเองเสมอนะคะ ว่าเราจะเป็นคนใหม่ เราจะทำให้ดีกว่าเดิม เราจะดีขึ้นทุกๆวันนะคะ ไลล่าก็จะคอยอยู่เคียงข้างทุกๆคนนะคะ อยู่ตรงนี้แหละ สัญญาว่าจะไม่หนีไปไหนแน่นอนนะคะ และก็จะคอยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วย ยังไงก็สู้ๆนะคะ ไลล่าเชื่อว่าคุณต้องทำได้อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ถ้าชื่นชอบ พอดแคสต์ Laila Talk episode นี้นะคะ ยังไงก็ฝากแชร์และกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับไลล่าด้วยนะคะ สามารถติชมแล้วก็ร่วมพูดคุยกับไลล่าได้ใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไป และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่อยากจะติดตาม Channel ของไลล่านะคะ ก็สามารถพิมพ์ได้เลยค่ะ Laila Model Academy ค่ะ จะมี สอง Channel ด้วยกันนะคะ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ ยังไงก็มาร่วมพูดคุยกันได้นะคะ ถามคำถามต่างๆเข้ามาได้เลยนะคะ ไลล่าเห็นก็จะรีบตอบคำถามให้โดยทันทีเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับ Podcast Laila Talk ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ